คาร์ครับ และรถในวันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวันก่อนนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ก็ ต้องแจ้งก่อนว่าช่วงนี้ Mercedes-Benz ที่วิสารออโต้คาร์ของเรามีเข้ามาเยอะมากๆนะฮะมีให้เลือกเยอะเลย รถไฟฟ้าจากหลาย ๆ ค่ายก็มีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Volvo เอ็ม จี ไฟฟ้าก็มีเช่นกันนะครับ ช่วงนี้รถเข้ามาค่อนข้างจะหลากหลายมากนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ ที่สองของปีเนาะใช่ไหมเป็นไลฟ์ที่สองของปีซึ่ง มีคุณผู้ชมหลายท่านแนะนำว่าต้องมีกันสั่นนะครับอ่าระบบเสียงก็ต้องดี ก็ทำตามคำแนะนำของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านแล้วกันขอบคุณพี่ ๆ ที่แนะนำเข้ามาด้วยครับ โอเค เรามาดูกันว่าวันนี้เรามีรถอะไรบ้าง แล้วก็ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่ และในวันนี้เหลือที่เท่าไหร่นะครับ เอาคันแรกก่อนเลย คันนี้เป็น Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี ตัว เอ เอ็ม จี Premium ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น ครับ ออกใหม่ด้วยเข้าตัว สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และในวันนี้เหลือเพียงแค่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาหายเกินครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ จาก สามร้อย เหลือ สองสองศูนย์ ดี นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว สามร้อย ผมก็มีเช่นกันนะ และคันนั้นสวยด้วยเพราะว่าเป็นสีเดิมทั้งคัน แล้วก็เพิ่งมาแกะ wrap ตอนอยู่กับผมนะครับ ก็ได้สีเดิมเลยนะ สวยงามมากๆนะครับ และคันนี้เป็น สองสองศูนย์ นะครับ โหราคาหายเป็นเยอะนะ เยอะเป็นว่าเล่นเลยนะครับ และถัดมาไปดูกันต่อครับ คันที่สองนะครับ คันนี้ยอดฮิตตลอดกาล Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี ตัว เอ เอ็ม จี Dynamic รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ E-Class เนี่ยเป็นคลาสที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz เพราะว่า มันไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ และมันก็ไม่เล็กเกินไป มันกำลังดีขับคนเดียวได้เสาร์อาทิตย์พาที่บ้านไปเที่ยวได้นะครับ คันนี้ออกใหม่ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท วันนี้เป็นมือสองหรือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สามล้านกว่าหายไปนะครับ อ่า ก็ มือสองมันคุ้มอย่างนี้นี่แหละนะครับ และคันนี้ครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ Mercedes-Benz อี สามร้อย BlueTEC Hybrid ตัว Exclusive รถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ครับ คันนี้เปิดตัวราคาก็แพงเช่นกัน อยู่ที่ สามล้านเก้าแสน บาท วันนี้เป็นมือสองเลยเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ อันนี้มีอาการประจำรุ่นนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้แก้ไขไม่ยากแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้มีอู่ที่ทำได้หลายอู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูรถกันตามสเต็ปนะครับ ก็คือ หลาย ๆ ท่านถามว่าทำไมไม่ไลฟ์กลางคืนใช่ไหม ตอนก่อนจะนอนจะได้ดูไลฟ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ เวลาดูรถผมแนะนำนะครับ ดูรถกลางวันดีที่สุด เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ดูรถต้องดูกลางวัน อย่าไปดูกลางคืนเลยครับ เอาไฟฉายส่องก็ได้นี่ ใช่ปะ แต่มันมองภาพรวมมองไม่เห็นไง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดูรถกลางคืน สีรถเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ชิ้นเนี่ยนับนับชิ้นนะ สมมติว่าหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น สี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นและท้ายเจ็ด แปดชิ้น สมมติสีมันเพี้ยนหรืออะไรเงี้ยดวงคืนคุณส่องไฟคุณมองไม่เห็นทั่วใช่ไหม คุณดูกลางวันนะครับวิธีง่ายๆเลยเวลาเทียบสีผมแนะนำนะเอานิ้วทำงี้ เอานิ้วคุณนะแล้วก็ทาบลงไปอย่างงี้ อ่าเราจะเห็นความแม่นมากขึ้นบางทีดูเปล่าๆอ่ะแสงสะท้อนเอยอะไรเอยมันจะหลอกตานะครับเราต้องทำนิ้วงี้แล้วก็ทาบเข้าไปเลยอ่าโอเคอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสีของรถเพี้ยนไม่เพี้ยนก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
พี่ไพศาล
พี่ไพศาลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ทวีศักดิ์
พี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับโอ้พี่ทวีศักดิ์ มาหากันประจำเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็วันนี้ก็มีเบนซ์สามคันนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมพามาชมก่อนเอาคันแรกเลยแล้วกันเนาะ ซี สองสองศูนย์ ดี ครับมามาเริ่มต้นดูกันคันนี้ผมบอกก่อนตำหนิเลยอยู่ด้านใต้ เห็นสเกิร์ตหน้าไหมครับ มีชิ้นโครเมียมที่แตกแล้วก็สีที่ถลอกออกไปอันนี้เดาไม่ยากครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ E-Class ความสูงเทียบเลย เห็นปะ เห็นปะ เทียบเทียบเลยเห็นความต่างไหมครับเซียมันเตี้ยกว่า ไม่ต้องอะไรอะลงเนินลงเข้าห้างใช่ไหมลงโอกาสที่มันจะไปแตะพื้นสูงมากนะครับมีโอกาสสูงมากก็เลยทำให้อันนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แบบสมัยก่อนรถโช้คถุงลมใช่ไหมยกตัวเองขึ้นให้สูงขับลงมันไม่ได้เป็นโช้คถุงลมด้วยเนาะเริ่มเห็นประโยชน์ถ้ารถเป็นโช้คถุงลมยัง เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมเราทำให้มันสูงได้แต่อันนี้ไม่ได้นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้บ้างเวลาจะลงห้างลงเนินก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ อ่ะคันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะครับโคมไฟหน้าจะได้เป็น multi-beam แอล อี ดี ครับคุณผู้ชม สภาพสีสันโดยรวมก็โอเคเลยนะผมว่าคันนี้ ตำหนิตรงอื่นผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าคันนี้น่าจะขัดสีแล้วก็ขายได้เลย เนาะคันนี้น่าจะแค่ขัดสีแล้วขายได้เลยนะ ด้ามจับประตูได้ keyless ด้วยสี่บาน โอเคนะสภาพโดยรวมคันนี้สวยเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ทนมากครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ ทนทนทนจริงๆไอ้หกห้าหนึ่งที่ผมบอกว่าทนอ่ะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนู่นก็คือคันนู้นเห็นไหม คันนู้นคันนู้นคัน E สามร้อย นะครับ E สามร้อย จะเป็น โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับ เฮ้ยทำไมผมหาไม่เจออ๋อเจอแล้ว โอเค นี่นะครับสวยเลยบ้านที่ยังไม่ได้ล้างนะรถเพิ่งเข้ามานะครับคุณผู้ชม แต่ดูไม่ยาก ดูพวกนี้ดูไม่ยาก พี่ๆหลายท่านที่ดูผมผมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าดูรถเบนซ์ดูไม่ยากดูยังไงเดี๋ยวผมพาดูอ่ะดูเครื่องยนต์ก่อนคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซีครับพละกำลังก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าแรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์ เก้า จี Tronic นะครับคันนี้ได้รถขับหลังอ่าเอาใจคนอยากได้รถขับหลังนะครับอ่ามาดูในส่วนของโครงสร้างครับเริ่มต้นที่น็อตฝากระโปรงนะครับนี่ เวลาดูโครงสร้างรถก็ดูน็อตฝากระโปรงดูอย่างเดียวไม่พอนะครับทำมือเป็นคีบๆอย่างนี้แล้วเอาเข้าไปลูบ ลูบหารอยขรุขระนะครับวิธีนี้ได้เลยถ้าดูด้วยตาอย่างเดียวอาจจะดูไม่รู้ครับดูด้านข้างต่อ ไล่น็อตมา นี่ตัวหนังสือเห็นไหมปั๊มคมๆแล้วก็เหมือนกันต้องเช็คตรงนี้ คือบางทีเขาทาสีทับมาเราดูไม่ออกนะพี่ๆผมบอกงี้ครับ ผมเคยเจอจริงๆ แกะมาบางทีรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรอกแต่เขาแกะมาแต่ส่วนมากจะเจอที่ฝาท้ายส่วนมากจะเจอที่รถตู้เพราะว่า เขาแกะออกไปเพื่อไปหุ้มหนังเนาะเราก็หาเออก็ไม่ได้ชนอะไรนะคนดูรถก็เลยคิดว่าไม่มีแกะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยมันแกะนะครับมันมีแกะลองเช็คดีมันมีแกะมาแต่ว่ามันไม่ได้ชนมาหรอกแต่บางเนี่ยบางชิ้นเนี่ยเขาแกะมาเพราะว่าเขาถอดฝาไปทั้งฝาไปหุ้มหนังไปทำอะไรตามสไตล์รถตู้ วี ไอ พี เนาะ เออมันก็ต้องมีบ้างแต่วิธีตรวจก็คือดูอย่างนี้คือถ้ามันไม่แกะคือจบแต่ถ้าแกะเราก็ต้องหาเหตุผลไงว่าทำไมถึงแกะนะครับ โอเคฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคไล่เลยนะครับ ดูต่อ balance รถง่ายๆเลยครับดูฝั่งขวาดูฝั่งซ้ายใช่ไหมครับอ่าทีนี้มาดูต่อนี่ตรงนี้ Mercedes-Benz ดูง่ายครับด้านหน้า เห็นปะ โลโก้ Mercedes ตัวหนังสือ ตัวเลขต่างๆนะครับ ใช่ไหมอ่าดูแต้มสีความเก่าของแต้มสีเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ อ่ามาดูต่อดูที่ด้านหน้า ดูแต้มสีหน้า เก่าๆส่องเข้าไปในคานล่าง ใช่ไหมครับเลเบลมอกทุกองค์ประกอบนะครับประกอบมาให้เรา จะได้ตัดสินใจได้ว่าเราควรจะเสียเงินกับรถคันนี้หรือเปล่าและด้วยความที่ว่ารถวิ่งมาไม่เยอะดูฉนวนกั้นความร้อนนะครับนี่รถดีเซลนะครับยังสวยอยู่เลยเนาะ คือฉนวนตัวนี้จริงๆก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับก็หนึ่งกั้นความร้อนสองก็ช่วยลดการกระจายของเสียงคิดสภาพเสียงออกมาจากเครื่องยนต์ใช่ไหมถ้ามันมีการสะท้อนได้มันก็ยังไงครับมันก็จะยิ่งรวมกันเขาเรียก resonance มันจะดังขึ้นส่วนไอ้เรื่องความดังของเครื่องหรือเสียงดังไม่ดังเนี่ยมันอยู่ที่ฝาครอบด้วยส่วนหนึ่งเป็นหลักนะ ปิดฝากระโปรงก็ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วก็อย่างนี้ลงไปได้เลยนะครับ อ่ามาดูสภาพรถต่อนะครับ ชอบจังเลยรถสีขาวตัดกับสีดำเนี่ยอ่ะเปิดข้างในดูเลยครับตากล้อง โอเคนะครับคันนี้ก็ได้หนัง Nappa นะคุณผู้ชมสภาพไม่ไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะก็ได้เบาะแดงด้วยพวงมาลัยได้เป็นท้ายตัดนะครับ เอ เอ็ม จี นะครับมี touchpad นะครับเกียร์อยู่ที่คอเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ได้หน้าจอยาวนะครับ ตรงกลางมี touch controller นะครับอยู่ตรงกลางรถเลยนะครับนี่ เหมือนเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ มีระบบ Parking Assist นะ Parking Tronic นะครับนี่นะครับมีโหมดขับขี่ให้เลือกสภาพโดยรวมอยู่ในสภาพที่สวยเลยดูเพดานนี้มีเจอไหมไม่มีเนาะไม่มีครับ โอเคดูเบาะหลังต่อนะครับ เบาะหลังต่อเลยนะครับ มาดูกันเลย คันนี้เนี่ย ผม คิดว่า วิสภาพดีเลยนะคือไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เบาะไม่เสียทรงด้วยนะครับ ดีเลยแล้วเจ้าของเนี่ยปูพรมกระดุมมาให้ทั้งคันตั้งแต่แรกนะคุณดูได้เลย นะครับ คือ ถ้ามันโดนปูพรมกระดุมมาขนาดนี้ผมคิดว่า มันโดนเก็บรักษาเป็นอย่างดีแหละ นะครับส่วนมากคนรักรถเนาะได้รถมาใหม่ก็ยังไง ทำพรมกระดุมไปติดอันนี้ไปติดอันนี้ยิ่งสมัยนี้หน้าจอรถเข้ามาเป็นหน้าจอใหญ่ใช่ป่ะไปติดสติกเกอร์หน้าจอก่อนป้องกันเป็นรอยอะไรต่างๆนะครับถึงขั้นเขามีสติกเกอร์ขายนะ เป็นพันเลยนะเฉพาะหน้าจอกลางผมเห็นเพื่อนผมไปติดของเทสลามานะครับ ก็แอบแพงอยู่นะครับนี่ครับแบต ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี อ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่อง ซี แอล เอส ซี แอล เอส ก็เป็น Mercedes-Benz รุ่นนึงแล้วกันที่ใช้คำว่า หลายๆคนไม่ใช้เบนซ์เพราะว่าเรื่องไม่ชอบไฟท้าย ใช่ไหม แต่ ซี แอล เอส มันแตกต่างไปพอมาดู ซี แอล เอส แล้วกลายเป็นว่าชอบ ซี แอล เอส ก็มีนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับที่มีนะของ ซี แอล เอส นะครับเปิดฝาท้ายขึ้นมา เทียบของจะได้เป็นแนวลึกจริงๆก็โจทย์ในการวางถุงก๊อปพอสมควรเลยนะครับ นะครับ ตอบโจทย์เลยนะ แท่งฉุกเฉินนะครับฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ โอเค เส้นสายต่างๆมันดูสวยงามดูดีมากเลยนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูคันที่สองบ้างนะครับดูคันที่สองบ้างผ่านไปแล้วกับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อ่ามาดู E สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี Dynamic รถปี สองพันสิบเจ็ด กันบ้างครับคันนี้ออกใหม่สี่ล้านวันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนาะ เอ็ม จี เนี่ยก็จะได้เป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับในส่วนของไฟหน้านะครับ แล้วคันนี้ก็ได้กล้องรอบคันด้วยนะครับ โอเค แต่ เอ เอ็ม จี จะได้อะไรมาครับ เอ เอ็ม จี จะได้หลังคาแก้วมาด้วยเช่นกัน บางคนไม่ชอบอันนี้พูดกันตามตรงนะ อันนี้แล้วแต่รสนิยม บางคนไม่ชอบนะ ผมแจ้งก่อน ไม่ใช่มีแล้วไม่ใช่รถต้องมีซันรูฟมีซันรูฟแล้วดี ไม่ใช่นะครับ บางคนไม่ถูกจริตกับซันรูฟก็มี อย่าง อย่างผมผมชอบหลังคาแข็งล้วนเลย แข็งล้วนดีที่สุดทำไม ก็ถ้าเป็นหลังคาซันรูฟอะ วันใดวันหนึ่งถ้ายางมันเสื่อมสภาพเพราะความร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยอย่าบังเอิญโชคร้ายตอนปิดซันรูฟยางมันพับไม่ดีขึ้นมาน้ำรั่วเข้าได้ อะเราไม่สามารถรู้ได้แต่สมมติ เราไม่มีซันรูฟเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบ แต่ตอนเด็กๆต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆชอบมากเลย เวลาออกจากบ้าน นะครับออกจากบ้านปุ๊บก็จะบอกพ่อว่าป้าป้าเปิดเปิดเปิดหลังคาเปิดหลังคา ตั้งแต่เด็กนะครับเออรถเบนซ์มันก็มีโอ้ยมีตั้งแต่กี่ปีเนาะ ตั้งแต่ผมยังปีเก้ากว่าๆไม่ถึงปีสองพันเลยอะเปิดเปิดซันรูฟแล้ววันนั้นออกจากบ้านจำได้เลยครับผมเคยเล่าเรื่องนี้แล้วด้วย ยังไม่พ้นซอยบ้านเลยนะกำลังออกมาเปิดปัก ขี้นกครับ <laughs> ขี้นกลงอันนี้เรื่องจริงเลยหลังจากนั้นผมเลยไม่งอแงเรื่องจะเปิดซันรูฟตั้งแต่ออกจากบ้านอีกแล้วนะครับตั้งแต่โดนขี้นกไปอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะทำให้ผมผมระแวงเรื่องขี้นกเพราะซันรูฟมาตลอดก็เลยอาจจะไม่ชอบซันรูฟตั้งแต่ณบัดนั้นนะครับ อ่ะอ่ะทีนี้มามาดูสภาพรถคันนี้สภาพรถคันนี้ก็ เป็นสีเทาครับ เอ้ยสภาพสีสวยสวยเลยเนี่ย หลังคาก็ไม่เคยผ่านการพ่นสีนะวิธีดูง่ายๆก็สังเกตละอองสีตามขอบยางนะครับ ถ้ามันมีแบบสีแลมๆออกมาที่ขอบยางแปลว่าเคยทำสีหลังคามาใช่ไหม รถทำสีหลังคามีเหตุผลอะไรบ้างคุณผู้ชมลองพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยมีไหมทำไมเราต้องทำสีหลังคาอ่ะมีเหตุผลอะไรบ้างทำเฉยๆ สองสีลอกเพราะโดนขี้นกโดนยางไม้ชอบเอารถไปจอดใต้ต้นไม้สาม สีบุบเพราะโดนลูกมะพร้าวตกใส่บุบต้องไปเคาะเคาะเสร็จก็ต้องทำสีเพราะสีมันแตก หรือ รถคว่ำมาก็เลยต้องทำสี หรือต้องกลับสีทั้งคัน แล้วแต่ละกันแล้วแต่ละกันแต่กลับสีเดี๋ยวนี้มันแรปสติกเกอร์เอาเนาะ อยู่นี่ โอเคครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี พละกำลังร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคือ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร Mercedes บอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมัน สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร แม่เจ้า คุณว่ามันวิ่งได้จริงไหม สี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย สี่สิบเจ็ด อะ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร คุณว่ามันวิ่งได้จริงไหม ผมเอางี้ดีกว่า มันมีป้ายแปะอยู่ใช่ป่ะ ตอนซื้อรถอะใช่ไหม มันมีคันหนึ่งที่เข้ามาหาผมและป้ายนั้นยังอยู่ครับ หมายถึงว่าเจ้าของเขาเก็บเอกสารหมดเลยนะตั้งแต่ซื้อรถอะแล้วผมดู เออ มันแปะอยู่ที่รถจริงๆด้วย สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคุณผู้ชม จริงๆก็บอกงี้ มีทั้งเรื่องจริงไม่จริงแล้วกัน เรื่องจริงก็คือ คือรถคันนี้มันวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ประมาณ สามสิบ กิโล คนใช้รถในกรุงเทพเป็นหลักอ่ะ ก็จะวิ่งด้วยไฟฟ้าใช่ไหมครับ ไม่ได้วิ่งด้วย น้ำมันนะ รวมถึงว่าถ้าวางแผนดีๆชาร์จดีๆวิ่งในเมืองเนี่ยก็แทบไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ แล้วก็มันไม่เหมือนไฮบริดของแบบค่ายญี่ปุ่น ค่ายญี่ปุ่นรถไฮบริดเป็นไง พอวิ่งเกิน ห้าสิบ กิโลเมตรเป็นไงครับ ตัดใช้น้ำมัน พอเหยียบคันเร่งให้มันเร่งขึ้นหน่อย มีความเร่งหน่อย ตัดใช้น้ำมันใช่ไหม ความเร็วสูงก็ใช้น้ำมันใช่ไหม มันจะไม่เหมือนกัน อย่างคันนี้วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ยังวิ่งด้วยไฟฟ้าได้อยู่นะครับ อันนี้คือความแตกต่างแล้วกันนะครับ มาดูโครงสร้างและความเดิมของตัวรถเช่นกัน มาเข้าไปเลยที่น็อตฝากระโปรงนะครับ โอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้องลูบนะ ย้ำอีกครั้งดูยังไงก็ต้องคอยลูบนะครับ ลูบเสร็จลูบข้างต่อนี่ดูน็อตสามตัวลูบ ลูบเลยนะครับ อ่ะดูฝั่งนู้นต่อครับ โอเคนะ โอเคครับดูที่ฝากระโปรงต่อครับ คือเราต้องตรวจสอบโครงสร้างคือผมพูดหลายรอบแล้วเรื่องรถไม่ใช่คันละบาทสองบาทเนาะ จะเสียตังค์ทั้งทีก็ต้องดูนี่เลเบลวันนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นสีใสครับคุณผู้ชมตอนนี้มันเป็นสีดำเพราะว่าทำไมให้ทาย มันก็ไหม้ไปตามกาลเวลาเนาะ ใต้ห้องเครื่อง ของไม่ว่าจะ ซี สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ มันร้อนมากนะผมสังเกตว่ามันเป็นสีดำทุกคันเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันต่อ ต้องยอมมือเลอะและเพิ่งเข้ามาจริงๆไม่ได้โกหกดูฝุ่นยังไม่ได้ปัดกวาดออกเลย ดูเลยครับสลักตัวเลขคมๆนะครับอันนี้ดูเบนซ์ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเช่นเดียวกัน Mercedes-Benz รูปดู นี่ รูดฝุ่นออกเพื่อดูตัวหนังสือนะครับ จุดเสียตังค์ Mercedes-Benz นะครับ ดูไว้นะ อ่ะ โอเคนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมเวลาปิดฝากระโปรงฮะมันเป็นสองเดือนนะรถยุโรปนะยกไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วก็ลงไปนะครับมามาดูสภาพภายในกันได้แล้วครับ ไปเลย คันนี้จะได้ หนัง Nappa นะครับได้หนัง Nappa มาพวงมาลัยท้ายตัดนะครับ คันนี้พวงมาลัยท้ายตัด เอ เอ็ม จี มี Paddle Shift มีเกียร์คอนะครับคันนี้ได้หน้าจอยาวแล้วก็นุ่นดูนาฬิกาสิ เท่ คันนี้จะได้เป็น touchpad แล้วก็ jog wheel นะครับ touchpad แล้วก็ jog wheel คันนี้เป็นโช้ค Airmatic นะครับแล้วก็มีระบบ Parking Assist เห็นไหมโช้คถุงลมโอเคนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเล่าอะไรเกี่ยวกับโช้คถุงลมให้ฟัง อันนี้ประสบการณ์เมื่อวานเลย เมื่อวานมีลูกค้าเข้ามา test drive คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คือมันจะข้ามโฉมมันแค่ปีเดียวคืออันนี้มันเป็นตัว สี่สิบ มันเป็นตัว ยังไม่ใช่ตัวใหม่เพราะตัวใหม่มันไม่ได้เป็นโช้คถุงลมใช่ไหม ตัวใหม่ไม่ได้เป็นโช้คถุงลมครับ แต่ว่า option น่ะต้องเอาชุดล็อตแรกๆถึงจะได้นะตัวใหม่ที่เป็นล็อตแรกๆมันถึงจะได้ option คล้ายๆเจ้าตัวนี้แต่คันนี้ได้โช้คถุงลมลูกค้าบอกว่าเดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือพาแฟนเข้ามานั่งด้วยเพราะว่าแฟนเป็นคนนั่งแล้วคนตัดสินใจหลักเขาบอกว่าผมมาไป test แล้วรุ่นใหม่ เขาบอกว่าผมบอกได้เลย คนละ feel เลย เมื่อวานผมก็ให้ลูกค้าขับก่อนแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ขับให้ลูกค้านั่งนะครับผมก็บอกว่าพี่ผมขึ้นเนินสะพานอันเนี้ยผมจะไม่เบรกเลยนะครับมันเป็นสะพานไม่ได้ยาวเนาะจะได้ดูว่ามันเดดมันดีดมันเด้งนะ ผมไม่เบรกนะพี่สะพานนี้เขาบอกได้เลยน้อง ผมก็จัดให้เขาสะดุ้งเลยครับรถมันไม่โยนมันไม่โคลงเคลงต่อหลังจากลงสะพานเนาะ มันเอาอยู่ข้อที่สองผมพามุดโค้งที่แบบ โค้งที่ผมจะชอบมุดไปประจำไม่ใช่แบบถนนใหญ่นะอยู่ในซอยที่แบบตรงนั้นไม่มีบ้านคนเราก็ดูแล้วไม่มีรถมาแล้วก็พาเขามุดฟุ๊บ มันเอาอยู่นะครับนี่แหละโช้คถุงลมกระชับได้นุ่มได้และดีนะครับแล้วไม่เวียนหัว อันนี้เรื่องจริงไม่เวียนหัวผมต้องบอกว่าผมนั่งรถไฟฟ้ามาหลายรุ่นแล้ว คลื่นไส้เวียนหัวมีรุ่นเนี้ยที่ผมนั่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายยังไม่นับว่าเบาะนวดและลมเบาะนะครับ ก็ ไอ เอ็กซ์ นะครับอยู่สองล้านกว่าๆนะครับ สนใจมาทดลองได้นะครับสนใจมาทดลองได้ตัวสี่สิบครับตัวสี่สิบนั่งสบายมากผมบอกเลยนั่ง บี เอส ไอ ยังเหลือนะ อ่ะมาดูคันสุดท้ายกันบ้างครับคันนี้โอ้โห ราคาตกเยอะจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมอยู่ณขณะนี้นะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการติดตามได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมมีคลิปลงทุกวันนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงนะครับ โอเคมาดูกัน คันนี้อย่างที่แจ้งจากสามล้านเก้าวันนี้เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ กับ Mercedes-Benz E สามร้อย นะครับ คันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะครับ คันนี้จะได้กล้องรอบคันครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีทั้งกล้องและเซ็นเซอร์อันนี้ก็ทุกคันเลยนะครับทุกคัน แต่คันนี้จะต่างจากชาวบ้านหน่อยตรงที่ว่าจะมีดาวเบนซ์ลอยนะครับดาวเบนซ์ลอยผมว่าดาวเบนซ์ลอยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากเลยนะชอบมากอาจจะโตมากับมันก็ได้ตอนเด็กๆชอบไปหักเล่น โดนพ่อด่า <laughs> ไปหักจนแบบ หักเลยหักจริงๆอ่ะไปหักเล่นจนมันหักจริงๆครับ อันอันนึงหลายตังค์นะเนี่ยเป็นพันนะสั่งมานะแต่ก็ต้องสั่งเพราะว่าผมไปหักเล่นไปแล้ว ที่บ้านมันมีนะเราก็ไปหมุนซ้ายหมุนขวาเอานอนเอาตั้งเท่เท่ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นมีการ์ตูนเรื่องอะไรนะ จัมโบ้เอมั้ง จะไปหักมาเป็นไอตัวเนี้ยแปลงร่าง <laughs> จำได้เลยแสบตอนเด็กๆซนมากนะครับ ก็เลยรู้ว่ามันมีราคาแล้วกันแล้วก็ไม่ทำอีกนะครับ โอเคเปิดฝากระโปรง ดูเครื่องยนต์กัน คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพียงคันเดียวที่นำมาในวันนี้นะครับจะเป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าเฮ้ยเป็นสองคันดิ <laughs> มีเบนซินคันเดียวดีเซลมีสองคันอันนี้หกห้าหนึ่งคันแรกจะเป็น อ่ายังอันนั้นเป็นหกห้าสี่นะครับที่เขาบอกว่าทนกับหกห้าหนึ่งนะครับแต่อันนี้หกห้าหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าทนมาก ที่เขาบอก E สามร้อย BlueTEC เนี่ย มีปัญหาแต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับเป็นปัญหาเรื่องอื่นก็คือเหมือนรถไฮบริดทั่วไปเขาจะบอกว่าแบตเตอรี่แพงนะครับหนึ่งแบตเตอรี่แพงสองอันนี้จะมีเรื่อง wet clutch wet clutch ก็คือไปกระโชกโคกข้างมันคล้ายๆอินเวอร์เตอร์นะไปกระโชกโคกข้างมากๆนะครับ kick down บ่อยๆเดี๋ยวมันก็พังนะครับ รถทุกคันก็พังถ้าใช้ไม่ถนอมผมแนะนำว่าขับถนอมเนี่ยอยู่ได้นาน
พี่ก๊อตอาร์มี่บอกว่าสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับพี่กรณ์พี่สวัสดีครับโอ้โหโหพี่พี่ผมเริ่มมาเยี่ยมผมแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับช่วงนี้อากาศเป็นไงบ้างครับเมื่อเช้าตรงเนี้ย ใช้คำว่าตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมอยู่ที่บ้านแต่บ้านผมมาอยู่ใกล้มากเลย สิบเก้าองศาครับพี่พี่ ที่วิสารโตคาสิบเก้าองศาครับ ยิ่งกว่าเมื่อคืนภูสอยดาวติดลบครับเมื่อคืนเมื่อคืนภูสอยดาวติดลบเพราะผมชอบตามกลุ่มอุทยานนะ แล้วก็อะไรนะ จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง ลูกศิษย์ผมถ่ายมาแปดองศา เอาละ เราก็แอบหมกมุ่นนิดนึงว่า เราจะไป นอนเต็นท์ที่ไหนดีอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วนะครับ หาเรื่องไปกางเต็นท์อีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะวันเกิดผมผมก็เล็ง เล็งวันไปเที่ยวไว้แล้วด้วยไปทำบุญแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเออไม่เป็นไรคือไม่ชอบหนีไม่ชอบหนีภรรยาไปไหนนานๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวชีวิตจะไม่สงบสุขนะครับนิยามคำคติประจำใจเลยนะครับ Happy Wife Happy Life นะครับ ก็ เมียมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับเพราะถ้าเมียบ่นคนหนึ่งมันเป็นคนเดียวที่เราต้องเจอทุกวันสามารถเจอได้ทั้งวันทั้งตอนนอนตื่นนอนนะครับ ก็ถ้าเขาหงุดหงิดใจเขาจะพาเราหงุดหงิดไปทั้งวันด้วยนะครับ คติประจำใจเลย Happy Wife Happy Life นะครับ Happy <laughs> แต่กล้องหาว่าผมกลัวเมียปะเนี่ย ไม่เนาะอันนี้อันนี้จริงผมผมไม่ใช่คนกลัวเมียแล้วกันครับทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยผมพูดผมเชื่อ เกรงใจแล้วกันแต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่เกรงใจมันเป็นมันจริงๆเหมือนเหมือนเพื่อนกันแล้วกัน ภรรยาเหมือนเพื่อนกันแต่ว่า แค่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดจริงๆ ถ้าเขาหงุดหงิด คือเขาเป็นคนแสดงออกนะภรรยาผมเขาเขาก็จะหงุดหงิดใส่ผมเลยผมก็จะหงุดหงิดไปด้วยนะครับทำได้คือหนีไปนั่งในห้องทำงานแล้วก็ ปิดประตูไว้ เดี๋ยววัน happy มันก็มาทักคุยกับเราเองอะไรเงี้ยครับ แต่กล้องผมขำผมเลยอ่ะก็สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ โอเคมาดูโครงสร้างต่อครับ เนี่ยกรณีมันอยู่ในเงาเนี่ยเห็นไหมแสงเริ่มไม่มีแล้ว ดูกลางคืนคุณมองไม่เห็นนี่ขนาดดูกลางวันยังดูยากเลยนะแต่อย่างหนึ่งที่คุณทำได้คือถ้าคุณทำมืออย่างนี้แล้วรูปต่อให้คุณหลับตาแล้วคุณหมุนนะ ผมพูดจริงคุณก็รู้ว่าน็อตแกะหรือน็อตไม่แกะนะครับนะ ในกล้องอาจจะสว่างนะแต่ตรงนี้มันมืดมากเลยเพราะว่าแสงข้างนอกมันสว่างนะครับแต่ถ้าคุณเอามือหมุนแบบผมเนี่ย ยังไงก็รู้คุณผู้ชม โอเคนะ แล้วก็มาดูนี่ต่อครับ โอ้ นี่อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับตัวเลขคมๆอย่างนี้ก็เป็นการยืนยันแล้วแหละนะครับ ดูไม่ยาก ดูไม่ยากครับ นี่เหมือนเดิม หนึ่งสองสาม แน่น เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น E สามร้อย ที่ สวยมากๆคันหนึ่งที่ผมเคยเจอแล้วกัน ย้ำนะคันนี้ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับคุณผู้ชม และคุณดูสภาพเบาะโอ้โห สวยเลยอ่ะพวงมาลัยตากล้องพามาดูพวงมาลัยคันนี้ไม่เก้าหมื่นนะ ดูพวงมาลัย ทุกอย่างสวยโครเมียมไม่มีลอกปุ่มไม่มีลอกใช้มาได้ถนอมมากๆนะครับ ปุ่มด้านข้างด้วย ไม่มีลอกเลยครับ ตรงกลางมีลอกบ้างไหมอ่ะดูนี่ ไม่มีเลยเนาะ คันนี้ใช้ถนอมมากสวยมากไม่มีเจิมนะ โอเคตอนนี้หลานๆผมมาตามผมเล่นในนี้ละ อะไรนะ
ไปจับจับ
จับฉลากอะไรมา หลาน
เอานาฬิกามา
หลานๆมาเยี่ยมนะครับไม่ใช่หรอกมาชวนเล่นเบเบดนะครับ
ไม่ใช่
ชวนเล่นเบเบดช่วงนี้ผมก็เล่นเบเบดนะ <laughs> พาลูกพาหลานมาดูรถ ให้ลูกให้หลานติดเบเบดมาเล่นไว้ได้ได้ไหม ได้ใช่ไหมพวกเราเก่งไหมพวกเราเก่งไหมใช่ไหมพวกเราเก่งพอตัวเนาะ <laughs> อ่าดูเบาะหลังกันต่อครับดูเบาะหลังกันต่อ สีสันนะครับช่วงนี้เข้าวงการเบเบดนะ โอเค โอ้เฮ้ยเลเวลมกอยู่ครบเลยสามเส้น สามเส้นอยู่ครบเลยดูแลดีดูเบาะหลังสิไม่ช้ำเลยแล้วเบาะหนังแท้คุณผู้ชมเบาะหนังแท้มันจะทนมากๆเลยนะครับ คันนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยสวยเป็นไงภายในสวยไหมไม่ช้ำเลยใครหาอยู่ตอบโจทย์นะ แล้วไปลองขับมาแล้วด้วยคันนี้ปกติไม่มีกระตุกอะไรเลยสภาพสวย น่าจะเป็นสวยเป็นแบบต้นๆที่ผมเคยได้มาเลยนะ อี สามร้อย คันนี้ โอเคดูด้านหลังต่อเลยนะครับ โอเคครับ เขื่อนเชี่ยวหลานยี่สิบห้าองศาโหกำลังน่าเที่ยวเลยนะพี่ยี่สิบห้าองศาเขื่อนเชี่ยวหลาน ต้องไปสักทีแล้วไหมเนี่ย รอบที่แล้วผมไปสุราษฎร์มาไปกินร้านอะไรนะ ลืมลืมแล้วที่ได้มิชลินนะพี่หลายๆปีติดเลยอ่ะอยู่มีหลายสาขาด้วย ผมกล้าพูดเลยอร่อยมากตอนนี้ผมว่าผมจะไปอยากไปอีก ชอบสุราษฎร์มากอากาศดีมากนะครับชุบซ่อมยางอยู่ครบนะครับ โอเค มาสรุปให้ฟังดีกว่าว่ามีรถอะไรบ้างจริงๆผมยังมีคันอื่นอีกนะพี่ๆที่ไม่ได้เอาเข้ากล้องเนี่ย เอส สามห้าศูนย์ ดี ดีเซลน้ำมันล้วน เอส สามร้อย ก็มี นะครับช่วงนี้เบนซ์เยอะเข้ามาเยอะเลยนะ นะครับ โอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยนะครับอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยนะครับ ตอนนี้เรามีพี่ๆอยู่ทั่วเลยนะ มีพี่ๆอยู่ทั่วเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมย้ำให้ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับคันแรกก่อนคันนี้เริ่มจากคันนี้นะ Mercedes-Benz E สามร้อย BlueTEC Hybrid รถปี สองพันสิบสี่จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ออกใหม่สามล้านเก้าวันนี้อยู่แค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ อี นะครับตัว เอ เอ็ม จี Dynamic รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับออกใหม่ สี่ล้านเก้าหมื่น วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อาถัดมาดูกันต่อคันนี้บ้าง คันนี้เครื่อง หกห้าสี่ นะครับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ เจ็ดหมื่น นะครับ ออกใหม่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน วันนี้เหลือแค่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ โอ้โห สุดยอด รถหายไปเยอะเนี่ยแหละครับเสน่ห์ของรถยนต์มือสองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อมาได้ที่วิสารออโต้คาร์นะครับ ผมมีรถให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับส่องไปให้คุณผู้ชมดูหน่อย หลากหลายด้วย มีหมดเลยตั้งแต่กระบะตู้ทึบนะครับ มีขึ้นไปเลยอะนะครับ หารุ่นอะไรลองปรึกษามาได้นะ แล้วก็มีรถเข้าออกเรื่อยๆ หรือถ้าใครหารถอะไรอ่ะผมก็สามารถให้คุณผู้ชมอ่ะโทรมาแล้วก็สอบถาม ถ้าเราไม่มีก็ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้นะครับ ถ้ารถมาเดี๋ยวผมให้ฝ่ายขายโทรติดต่อกลับไปนะครับ อันนี้เป็นการฝากเบอร์ให้หารถเฉยๆนะ ไม่ได้บังคับว่า ฝากแล้วต้องซื้อเท่านั้นนะครับ ก็ถ้ารถเข้ามาเราจะโทรติดต่อกลับไปเฉยๆนะครับ แต่ถ้าพี่ไม่เอารถแล้วหรือว่าได้รถไปก่อนแล้วก็แค่แจ้งไม่มีอะไร ผมก็เอารถไปขายต่อตามปกตินะครับผม ก็ฝากติดตามวิสารออโต้คาร์ด้วยครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรง ผมก็จะมาไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับผมฟางวิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ